ไอ้เสมครับ
ว่า
ขอรถไปลุยสวนหน่อย
ขอรถไว้ลุยสวนหน่อย
แมนครับ
มีฟอร์ดม้าแต่งคันหนึ่ง
เอียงมาเตียง มีแต่มาเตียงได้ไอ้
<laughs> ฟอร์ดม้าแต่ง
หมาแต่ง
เออไม่ใช่ม้าธรรมดาด้วย
เป็นยังไง
ถ้าม้าธรรมดามันก็มันก็จะเป็นมันธรรมดามันก็จะโดดแต่ถ้าม้าแต่งนี่มันเหมือนกับม้าม้ามันมันดูดมา
อ่า มันดูดมา
เออม้ามันก็เลยจะเป็นพิเศษม้าแต่งเหมือนม้าติดเทอร์โบอ่ะ
โอ้ อ่า
เออรู้จักฟอร์ดม้าแต่งไหม
ไม่รู้จักเนี่ย
เคยเห็นไหม
ไม่เคยเลย
อ่าวันนี้เดี๋ยวจะขายให้คันหนึ่งสำหรับรถไว้เข้าไร่เข้านาเข้าสวน
มัน มันถูกต้องตามกฎหมายจริงไหมพี่
<laughs> ทุกที่
เออ
นะว่าแต่คุณพ่อคุณแม่จะขับไหวไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาไว้เข้าสวนมันแรงนะ
อ่า
มันแรงนะฟอร์ดม้าแต่ง เอายกสูง อยากรู้ไหมทำไมต้องเรียกฟอร์ดม้าแต่ง
อยากรู้ครับ
ดูดูดูเห็นไหม
ทำไม
ม้ารูปม้า
อ่า
มันวิ่งอยู่แต่งเป็นม้าแต่งกำลังวิ่งอยู่
แต่งอะไรมันวิ่งแต่งอะไร
ฮะ
แต่งอะไร
วิ่งเร็วไงเป็นม้าแต่ง นี่ม้าแต่ง
อะไรคือคำว่าแต่งแต่งรถแต่งเรือ
เออม้าก็แต่งมันก็เป็นก็เรียกว่ามันเป็นคำพูดที่แบบว่าคำว่าแต่งก็คือคำว่าแรง
โอ
เออ้ เออถ้าอ่าอย่างอ่ามิลานแต่งแอตทาแต่งอะไรเหมือนดูเหมือนมันแบบ
มันอ๋อจะแรง
อ่าใช่เหมือน้เสียยะแต่งเออ
โอ อ่า
เอออย่างเงี้ยก็เป็นจะเป็นอย่างนั้นก็แบบคนอาจจะ เหมือนดูเหมือนแรงนิดนึง
เออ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 กูกับเหลือเสือว่ามึงแต่งได้ขนาดนี้ มึงก็ว่าเป็นตูเป็นตาเนาะ เออเออเออเอาขอตาขอตาเอาเอาเอา
อ้าวมาดูฟอร์ดม้าแต่งกันนี้เป็นฟอร์ดสี่ประตูเดิมๆรูปม้ากระจังม้า นะเออใครจะเรียกฟอร์ดม้าแต่งก็นี่ก็จะไม่ว่านะเพราะว่ามันก็คล้ายๆกัน
ไม่ว่า คล้ายกันเลยเออเอาเอา
<laughs> แต่ผมให้คุณผ่อนแค่เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เออโอเคไหม
โอมัดแต่งปกติสี่หมื่น
อ่า
วันนี้เหลือเจ็ดพัน
เจ็ดพันนะเครื่องสองจุดสอง
โอ้
สี่ประตูยกสูง
เอาเอาขอตาขอตา
ปีสองพันสิบแปด นะเกียร์หกสปีดดูเอาครับพี่น้อง นะไว้ลงทุ่งเข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะเกษตรกรสวนยางเฒ่าแก่ทุเรียนเฒ่าแก่สวนยาง นะเออเฒ่าแก่ยางพารานะเอาคันนี้เข้าไปครับพี่น้อง
อืม
นะแลนทำมาหากิน นะแห่งเฒ่าแก่จันทบุรีเฒ่าแก่อยู่ใต้ในหอกในหัวอยู่กรุงอยู่เกาะเอาตัวนี้สูงสูงสไตล์ออฟโรดนี่ไปแลนทำมาหากินโอเคบอ
อ่าโอเคครับ
ไปเอาอีซูซุหมอบเตี้ยมันมันติดก้อนหินได้มันติดคู่กันหน้าเด้มันโดดข้ามไม่ได้เด้ เข้าสวนไม่ได้เด้ เออ ไปติดเหอะเด้ไม่ต้องติดเหอะ
เออเออ
นะ
คือคืออย่างไร
เหอะก็ เวลาเราไปหาปลาเห็นไหม
อ่า อ่า
เวลาที่พวกไม้พวก อะไรพวกสาลายพวก เอ่ออะไรพวกหญ้าพวกอะไรเขาเรียกว่าเหอะต้องเอาเหอะออกแล้วถึงจะหว่านแหได้
อ่าอ่า โอ
เอ้ อเป็นสิ่งปฏิกูล
คือมันอยู่ในบ่อน้ำว่างั้น
เออ
คือคือไอ้เฮอะอยู่ในอยู่ในน้ำอยู่ในบ่อเลย
เออ
เออ กูจะโง่ขับฟอร์ดลงไปลงทำไม กูอยากรู้ กูอยากรู้แค่นั้นแหละว่ากูจะขับขับลงไปทำไม
มันเป็นอุปมาอุปไมย
อ๋อ
เอออุปมาอุปไมย
โอ้ยก็ไปขยันเปรียบเถอะเว้ย
เกียร์หกสปีดไม้หลักหมื่น นะกุญแจไม่ได้เอามาหรอกมันอยู่ข้างในที่เกียจค้นมันหลายร้อยคันเว้ย
เออ
<laughs> เอาผ่อนเดือนละเจ็ดพันอยากได้แม็กใบพัดไหม
ยากยากยาก
อ่าอยากได้ล็อกเอ่อแม็กเวลไหม
ยากยากยาก
อยากได้แม็กหยดน้ำออฟรถไหม
อยากได้อยากได้
เออค่อยเก็บเงินไปซื้อใส่เอา
เอาไม่ได้ให้เหรอ
ฮะ
ไม่ได้ให้เหรอ
บ่าวไม่ได้ให้
เออมีมีแบบให้ฟรีมีไหม
เอาทีสามเจ็ดไป
ฟรีโอเคโอเค
เอ้ยพอมาเก็บเงินไปใส่เอานี่
ไม่ไม่ไม่อยากได้
ไม่อยากได้เลยเหรอ
เออไม่เป็นไรเอาเดิมๆก็ได้
เออ เอาลองแก้มเดิม นะสวยงามครับเครื่อง สองจุดสอง หก สปีดประหยัดน้ำมัน นะโคตรโคตร
เจ้าคือหู
ฮะ
เจ้าคือหู
ก็ สองจุดสอง ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
โอ้
นะตัวใหม่จะประหยัดกว่าตัวเก่า นะง่ายๆเลย
อ๋อ
มันคงไม่มีรุ่นใหม่มึงทำมากินน้ำมันกว่ารถรุ่นเก่าแล้วเขาก็ซื้อรถรุ่นเก่าหมดเลยดิ
เออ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 แม่นครับแม่น
<laughs> ใช่ไหม
เออไอ้ก็บอกถูกถูกตอนนั้นถ่ายนี่แหละ
เออถูกท่อนเดียวเหรอ
เออ
อ้าวเจ็ดพันตลอดสัญญากับฟอร์ดม้าแต่งม้ากำลังวิ่งสีดำดุดันไม่เกรงใจคันนี้เอาไว้ลงไฮห้องหน้าห้องสวนครับนะฟรีดาวแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันนะต่างจังหวัดซื้อได้ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหัวคันใดบ้านไอเสมรถซิ่งจัดให้ฝากเป็นกำลังใจไอเสมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป นะเพื่อเป็นสะพานบุญในผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ที่กำลังมองหารถไปทำมาหากินราคาถูกผ่อนสบายกระเป๋านะไปที่ไหนบ่ผ่านต้องมาหาไอเสมไอเสมซอยดันให้ไอเสมดันจบให้แค่นี้ก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้องสุกๆมันๆมั่งๆไม่มีนะฝากไลค์ฝากแชร์กันไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอเสมให้ป๋าเสียไปง่ายนะเพียงคำว่าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าแจ๋ว
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด